หยังก่อ
ไฟลุก
เอาสิเบิ่งดู โอ้โห ได้อีหลีว่ะ อ๋อ อีเปลี่ยนว่ะ
เอา เรียนสูตรมา ไอ้นนท์บอกว่า
สิว่า ผัดกบ พ่อครัวหัวป่า ใส่ติ
ใส่แก๊ส ใส่แก๊สนี่บ่
ใส่ไฟแก๊ส
ไฟแก๊ส
ไฟเฮ็ดหยังมัน โอ้ สิเฮ็ดกระทะผัดกบ กระทะไฟฟ้าติ เป็นหยังก่อ ฮะ ผัดกบหยังก่อ
ไฟลุก
เอาสิเบิ่งดู โอ้โห ได้อีหลีว่ะ อ๋อ อีเปลี่ยนว่ะ
เอา เรียนสูตรมา ไอ้นนท์บอกว่า
สิว่า จักวิวนี่ เอาจักวิวนี่ แบบนี้ บ่
ไฟดับกับคนไป
สุดยอดครับ เชฟกระทะเหล็ก แซ่บบ่แซ่บรอชมตอนต่อไปครับ <laughs> อย่าจื้อ
น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะ ไม่ต้องใส่
บัดนี้เฮาก็ตักออกก่อนตัวบัดนี้ เฮาก็ตักออกก่อน
ก่อนเนาะ จะผัดเครื่องต่อเนาะ
ผัดเครื่องต่อตัว กบตัวนี้ครับ
สุดยอดเด้อกบตัวนี้ ตักออกครับ ต่อไปเป็นรายการต่อไป น้ำมัน
อันนี้ก็ได้
นี่มีน้ำมันเจาะเลย
เออ น้ำมันก็น้ำมัน ใส่น้ำมันนิดนึงครับ ดูรสชาตินะครับ จะขนาดไหนนะครับ
พริกแกง พริกแกงหยาบ
พริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงก่อนลงไปนะครับ อันนี้ผัดกบนะครับ เป็นการผัดกบนะครับ จากเชฟ
ผัดให้มันหอม
เชฟกระทะไหม้ครับ มันเชฟกระทะเหล็ก <coughs> เริ่มแล้วครับ เริ่มจะกินแล้ว
กันไออะของแท้
<coughs> เริ่มไอแล้ว คันไอนี่แม่น โอ้ ไข่นนท์เราผัดเนี่ย ละเอียดเนาะ นี่ครับ ดูเริ่มเข้ารสนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มไหม้แล้วครับ
ใส่แล้วครับ น้ำครับ น้ำครับ
คนเดียงก็ได้ครับบัดนี้คนเดียงเนาะ
ลืมน้ำครับ
น้ำเติมนิดนึง นี่ครับนี่เชฟนะครับเป็นเชฟ
น้ำแล้วก็ใบมะกรูด
โอ้ใบมะกรูดกระจบมา
บ่จบบ่ทันปรุงเลย
ไม่ต้องปรุง
เครื่องปรุงอยู่นั่นเลย สีชมพู
โอ้ห่วยห่วยครับ
แต่อันนี้เอาหอมก่อน
ครับสีสันเริ่มมาครับสีสันเริ่มมา
รอน้ำมัน รอน้ำมันดูว่าจะค่อยก่อน
ใช้
<coughs> นะครับรอจักหน่อย ให้กบสุกจักหน่อยก่อน
น่ากินมากครับโอ้โห
ปรุงใส่ใบกะเพราเสร็จเลย
ครับ
เอาลืมเราเข้าไปครับ
ยิ้มยิ้ม ยิ้มเลย
เอานี่สิ
ครับ
เสร็จแล้ว
นี่ครับเสร็จแล้วครับเด้อบัด ผัดกบ สุดยอดเป็น หลังจากทำเสร็จนะครับเนาะ นี่ครับนี่เชฟนะครับ
พร้อมเสิร์ฟครับ
เชฟพร้อมเสิร์ฟ น้ำลายไหล จวด